สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับเราในช่องพลายชัยมงคลนะครับผม วันนี้สิพามาเบิง สาวขันเงินอีกเชือกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ซื้อขันเงินคือกันครับผมแต่ว่า เพิ่นนี่สิน้อยกว่า ขันเงินนั่น หลายเติบอยู่ครับ คนละไซส์คนละขนาดครับแต่ว่าซื้อเดียวกันครับผม ก็สร้างอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ เป็นสร้างนิสัยดีอีกเชือกหนึ่งครับ พอดี มีโอกาสมาพ้อควานเพิ่นกำลังมาปลูกหญ้าหดหญ้าอยู่นี่แหละครับ ก็เลยมาขอถ่ายนำเพิ่นให้ FC ได้เบิ่ง นี่คือ สาวขันเงินอีกเชือกครับ ผู้นี้เพิ่นสิอายุ10 ปีครับผม นี่ผู้นี้เพิ่นสิอายุ10 ปี แต่เพิ่นก็ซื้อขันเงินคือกันครับ เป็นซื้อมงคล พอดีเพิ่น มาตั้งไม้ครับ ซื้อขันเงิน เป็นซื้อที่ ถือโฉลกกับ ครอบครัวน้ำบ้านกับ พี่น้อง กับดวงชะตากับอันราศีเพิ่น ครับเพิ่นก็เลยได้ซื้อขันเงินขึ้นมานี่นะครับ อาจจะซ้ำกันกับขันเงินนั่นนะครับเด้อแต่ว่าเป็นคนละเชือกครับ นี่อีกเชือกหนึ่ง เพิ่นก็ซื้อสาวขันเงินเท่านี้แหละ อายุเพิ่นตอนนี้ก็ได้10 ปีครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์คือกันครับ บ่ท่านได้ไปไสมาไสละช่วงนี้อยู่แต่บ้านครับ ออกจากบ้านบ่ได้ โควิดกำลังระบาด พูดแล้วครับควานเพิ่นนั่ง หดน้ำหยายนั่นนะครับบ่มีหยังเฮ็ดแล้วตื่นเช้ามา ก็มาหาแต่สร้าง มาดูแลสร้างมาเบิ่งสร้างมาถิ่มอาหารถิ่มหญ้าให้ พอดีหญ้าเพิ่นปลูกอยู่ใกล้ครับ มันแล้งมันแห้งมันก็ได้ขนาดนี้ละหญ้าก็ได้ เดี๋ยวจะพาเบิ่งข้างๆครับ นี่นะครับหน้าตาของเพิ่น เบิ่งทั้งหน้าเพิ่นครับเบิ่งอีกข้างหนึ่ง สาวขันเงินของเฮา สาวผู้จบผู้งามครับ หน้าตาเล่าสวยครับ หน้าบานคือสร้างดอสร้างผูนี่แหละ เพิ่นหันหุ่นในเบิ่งนะครับ เนี่ย นี่ครับ เวลาเพิ่นเข้าห้องน้ำเพิ่นสิหันลงค่อยไปแล้วครับมันสิหันเพิ่นสิหันลงไปทางพุ่นไหลลงไปเองครับ อยู่เทิงๆนี่ก็สิสะอาดสะอ้านนี่นะครับ เวลาเพิ่นเข้าห้องน้ำส่วนตัวเพิ่นครับ อยู่ใต้ห่มหมกม่วงครับบ่มีแดดจักเที่ยละหมดมื้อหมดเว้นครับห่มดี แต่ต้นหมกม่วงใหญ่ๆล่ะครับ เย็น ได้ห่มได้เงาอยู่ตลอดครับบ่มีถือแดดถือหยังแล้ว อ้วนท้วนสมบูรณ์ของเพิ่น นี่ครับ เพิ่นปลูกหญ้านี่แหละครับหญ้าก็อยู่ใกล้ๆกันกับเพิ่นนี่นะครับ หญ้าก็ประมาณนี้แหละครับหญ้ายามแล้งเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีอาหารเสริมไว้ให้ต่างหากอยู่บ่ให้เรากินแต่หญ้าซ้ำนี่ครับ อาหารเสริมของเพิ่นก็หลาย นี่นะครับนี่กำลังปลูกใหม่ครับ กำลังปลูกใหม่ ปลูกไว้ให้กินอีก กันหญ้าซ้ำนี่ก็บ่พอกินไปแล้วก็เราต้องไปหาเสริมมาให้ เป็นอ้อยเป็นกล้วยเป็นอย่างไปต่างๆนานาแหละครับแต่อาหารเพิ่นก็หลายอย่าง เพิ่นก็กินหลายอย่างคือกันครับ พอดี เพิ่นก็มาหดหญ้าอยู่นี่ก็มาพ้อเจ้าของเพิ่นพอดีครับก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาถ่าย มาเบิ่งสาวขันเงินของเฮาครับ ครับเบิ่งไกลๆเอาครับ สาวสวย อายุ10 ปีครับ สาวขันเงินเพิ่น อ้วนท้วนสมบูรณ์คือกันครับ
ทับแล้ว
ทับแล้วเต
ทับแล้ว
อ๋อ นี่ครับเพิ่นก็ได้ทำการผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วครับ ทับโดนแล้วติลุง
ทับได้2-3 2 อาทิตย์แล้ว
อ๋อ ทับได้2 อาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้เพิ่น ได้ทำการผสมพันธุ์ได้2 อาทิตย์แล้ว เพิ่นทับกับตัวใด
ทับป้ายแก้ว
ฮะ
แก้ว แก้วสร้างมุ่นนะ
อ๋อ พอดีเพิ่นได้ทับ ผสมพันธุ์ กับพายแก้วครับพายแก้วกับสร้างน้ำหมู่บ้านคือกันนี่แหละครับผมเป็นพ่อพันธุ์คือกัน แต่ว่า พอดี บ่ได้ไปถ่ายเพิ่นจักเทื่อครับเพราะว่าเพิ่น ไป ผูกไปลามไว้ไกลก็เลยบ่ได้ออกไปหา นั่นคือพ่อพันธุ์ของเพิ่นก็คือพายแก้วครับ เพิ่นได้มา ทำการผสมพันธุ์กับ ขันเงินเฮานี่แหละครับ ได้ขันเงินเพิ่นผสมพันธุ์ได้มาได้2 อาทิตย์แล้วครับ เฮาก็เบิ่งอาการบ่ทันออกหรอกครับเพราะว่า สร้างเพิ่นเบิ่งยากครับจะถือผ้าคาดท้องนี่ก็2 ปีกว่า3 ปีพุ่นแล้วครับเพิ่นยังคอยตกลูกให้ มันเบิ่งยากครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์ร่างใหญ่ สิเบิ่งยาก เราก็ต้องทนุถนอมดูแลเอาแล้วครับ เพื่อบ่ให้ ว่าเพิ่นได้ เกิดว่าลูกให้อัน นี่แหละครับ ต้องดูแลเอาอย่างดีครับเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างครับบ่ว่าแต่เรื่องสิเป็นเรื่องอาหารการกิน <coughs> ความเป็นอยู่ของเพิ่น หมองผูกหมองล่างเราก็ต้องเบิ่งให้ดีครับ เพราะว่ากันถ้าเกิดว่าเพิ่นติดลูกติดหยังมาน้ำทองน้ำใสเพิ่นแล้วเราต้อง ระมัดระวังเข้าไปอีกครับเป็น10 เท่าพุ่นแล้วครับการระมัดระวังในการผูกการล่าม เบิ่งสถานที่ เพราะว่าเพิ่น เป็นสร้าง คำสร้างคูณของเพิ่นคือกันครับอยู่ในเฮียนในซ่านเพิ่น นี่นะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหลังเพิ่นนะครับ ถ่ายทั้งหลังให้เบิ่ง ทั้งหลังเพิ่น สาวขันเงินเฮา นี่แต่ควานเพิ่นครับ พอดีเพิ่นมาหดหญ้าหดน้ำอยู่นี่ก็ เดี๋ยวมีโอกาสมาถ่ายเบิ่งคือกันครับ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเด้อในช่องพายชัยมงคลครับ พอดีบักม่วงหล่น จะไปเก็บบักม่วงให้กินกัน บักม่วง ม่วงเต็มต้นเลย เนี่ยคือมันนอนอยู่นี่แต่ปู
บ่
นึกว่าแต่นอนเฝ้าที่นี่
บ่ได้นอน
มาแต่ยามเว้นบ่
มาแต่ยามคืนก็มาให้อาหารเลยเล็กๆน้อยๆ
อ๋อยามมื้อคืนนะ แต่ว่ายามเว้นก็ปล่อยไว้จังซี่เลย
ยามเว้นก็ปล่อยไว้จังซี่ละก็ให้กินคือกันก็
อ๋อ ให้กินด้วยกัน
มากินให้เป็นเวลา
อ๋อให้เป็นเวลา
กินหมดมื้อบ่ได้
กินหมดมือบ่ได้ <laughs>
มันอาหารมันสิบ่เพียงพอ
อาหารที่ว่าเพียงพอเขาต้องให้เป็นเวลา
ให้เป็นเวลามันจะค่อยกินให้มันกินให้หมดแล้วจะค่อยเอาให้อีก
ครับ ให้เป็นเวลาครับเพราะว่าอาหารมันหายากช่วงเดี๋ยวนี้ มันแรงมันแห้งครับหญ้าก็จังเห็นนั่นแหละครับ ที่มันปลูกไว้เนี่ย ก็ตัด แหน่ยังแหน่กับมดไปเรื่อยครับให้กิน เอาก็ไปหาเสริมมาให้ นี่ก็เพิ่นก็ได้อ้อยมาให้ครับเนี่ย อ้อยเพิ่นอ้อยสดอ้อยงามคือกันครับ มันเอาไว้โดนๆใบมันก็เหี่ยวแต่ว่าลำมันสดคือว่านั่นล่ะ นะครับผม นี่ล่ะ นี่ล่ะโฮมที่เพิ่นอยู่ ครับยามเวียนยามเว้นเพิ่นก็มานอนเล่นอยู่นี่นะครับ สนุกสุขสำบาย คือสิเย็นดีนะปูอยู่นี่เนาะ
ลมหมดมือแล้ว
ลมหมดมือเลยเต มันอยู่นอกทงพอดีเนาะ มันก็เลยเย็น ลมมันเข้าได้ นี่คือไฟฉาย
ใช้ตัว
โอ้ไฟฉายแบบซองเบิ่งสร้างเด้ อย่าลืมเอาเข้าบ้านนั่นเลยเด้อ ไฟฉายหายเด้อ กินอ้อยไปแต่แสบเนาะ ครับก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนจะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ <coughs> เงินทองบ่ขาดมือครับ ให้ดูแลสุขภาพในเด้อครับเด้อปราศจากโรคร้ายสุขผู้สุขคนนะครับ ขอบคุณครับผม